เก้าสิบห้าสิบเอ็ด
เก้า สิบ
สอง
พี่ได้สิบ
สี่ หนึ่ง
เอาพี่ได้สอง
เอาพี่ได้สิบพี่ได้สิบพี่ได้สิบ
อย่าสาดน้ำใส่หน้ากันดิน้ำเข้าหูไอ้ดิน
เว้อ
หนูได้สิบสองดิน
เอ็ง
นะ
ได้สิบ
อะ
เออได้สิบพี่ได้สิบสอง
อืม
ได้สอง
เออ
จะดูนับเอง
อืม
ดูนับเองดีกว่า
เร็ว มาปื้มมาดำน้ำกัน
หนึ่งไม่หนึ่ง
ให้จำนับให้จำนับเข้ามา
ไม่เอา
นั่นคือขวดพี่
มาแล้ว
อืม เอาเอา
อย่าพึ่งดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้นับให้เองพร้อมกันแล้วค่อยดำน้ำนะ
ให้ดูนับเองหนึ่งสอง
หนึ่ง สองสามเอาเร็วดำน้ำเอา
หนึ่ง สอง
กลัว
สามสี่
อืม ปื้มไม่ต้องปื้มไม่ต้อง
ห้า หกอันนี้ได้หกอันนี้เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อืม
เท่าไหร่
สิบสามอันนี้เหรอ ทำไม่ได้หรออันนี้
หกหกหก
หกหก ไม่ใช่พี่ได้ สิบ
เอ็งอ่ะโกงพี่ได้สิบ พี่ได้สิบสาม
จะได้ยี่สิบคนนี้ได้ได้แล้ว
โอ้ อันนี้ได้สิบอันนี้ได้สิบ
พี่นับไม่ใจเฮ้ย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 เดี๋ยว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  โอ๊ยก้อนอะไรวะคนนี้ได้สิบคนนี้ได้หกล้าน
อืม อืม อืม
เก้า
ไอ้ไม่ได้
บรรยากาศนะครับ นี่ไม่เล่นเหรอ
หนูจะงมหา หาก้อนหิน
อ๋อ โอ้เห็นไหมกำได้ตั้งก้อนหินแล้วน่ะ
เอาละออกเมื่อมา
ขอขาไว้น้ำ
อืม อืมอืม
ว้าว
ได้ไหมพี่ปัด
เจาะเจาะเจาะ
โอ้โหได้ก้อนหินเนี่ย
แม่ว่าเอาไปกันในน้ำได้
อ่าฮะนะปื้มบ้างสิ
ดูดูออกกำลังกายในน้
ได้ไหม โอ้
และประดินได้
โอ้โหใหญ่ไปเอามากองเลยมองนอกเลยโอ้ยท่านผู้ชมดินได้ใหญ่มากเลย
ว้าย
ดิน
ำอะไร
ระวังขาเออไว้นี่เลย
ขาใหญ่ไหม
อือหือ นั่นแหละ
เออหนูเจอไม้หนูเจอไม้
อืม
ไม้เลยไม้
เจอไม้ทำไมต้องตะโกนในขนาดนั้นนะ อือฮึ
เจอไม้หนูหยิบได้ได้แล้วทุกคน หนูที่อาวุธ
โอ้โห วางเลยตัวนี้ขา อือหือ
จะเล่นไปค่ะ
อืม
อาดิน
อืม
เฮ้ย